สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเรา ช่องควาญหมูพลายม้าเหล็กนะครับ แม่ๆ ครับ ก็มาหาน้องปานขวัญนะครับ ปานขวัญเด็กน้อยขี้ดื้อนะครับ เมื่อกี้มาครับผม ว่าจะตั้งเปิดคลิปนะครับ ก็โดนแม่สมหญิงครับ <laughs> ทรายเสกใส่ก็ต้องเอาหญ้าให้นะครับ น้องปานขวัญน่ารักมาก แต่ว่าดื้อ ดื้อนะครับ ดื้อแรง มาแล้ว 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 เฮ้ย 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 ใครมาจับวะ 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 แม่สมหญิงก็เคยไปอยู่กับผมด้วยนะครับ ไอ้พูดว่าชายเสกยังไม่ขาดคำนะครับ โดนไปแล้วนะครับ สามสี่ดอก มาแล้ว ไปอยู่ใต้ท้องแม่ครับ อะไรจะให้กันแต่ป้อนแท้ ไม่เอา ไม่เล่นดิน เดี๋ยวให้ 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 เอาแล้ว ได้ทานอาหารแล้ว โอเคแล้วครับ เราปลอดภัยแล้ว จะไม่ได้เดินชายเสกนะครับ อร่อยไหมอ้อย อร่อยไหมปานขวัญ ดื้อแบบนี้ไม่ หันตูดมาแล้วครับ ฮับ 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 ได้จับไก่ชี้ช้างตัวน้อยก็ดีแล้วนะครับ แม่สมหญิงก็อร่อยเลยนะครับ ปานขวัญ ปานขวัญ เราถ่ายได้แต่ว่าอยู่นอกคอกนะครับแม่ๆ ครับ ก็จะเห็นที่ว่าอยู่ในคอกนะครับ วิ่งมาแล้ว โอ้โห ไม่เอา ไม่เล่นกล้อง ค่ะก่อน <laughs> สวัสดีค่ะเป็นนะครับ จะดื้อแล้วก็น่ารักมากเลยนะครับ เราไปหามุมถ่ายใหม่กันนะครับ ขี้ดื้อ หยุดเลย ว่าแต่ผมจะมาเล่นด้วย เอ้ย จับไว้ ดื้อมากเลย ต้องอยากให้เราเล่นด้วยนะครับ ไม่มีเพื่อนเล่น นานๆ ทีก็ผมจะมาหาได้ครั้งหนึ่งนะครับ เพราะทางมันมายากลำบากนะครับ มาเร็วๆ หันตูดมาแล้ว แล้วก็เงียบ ดื้อครับ ตีก้นหน่อยหนึ่งที ไปดูกันนะครับ แม่ๆ ว่าเขาจะตามไหม เฮ้ย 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 น่ารักมากเลย อันนี้ก็จะเอาแต่เล่นเลย โอ้โห ให้พี่ได้คลิปก่อน เดี๋ยวจะเล่นด้วย รู้แล้ว รู้แล้ว คัน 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 ปานขวัญเอ้ย ปานขวัญ มาแล้ว มา ดื้อมากเลย ปานขวัญครับ จะให้แต่เล่นอย่างเดียวเลย เฮ้ย เฮ้ย เครียด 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 ไม่เล่นด้วยแล้ว โอ้ โอ้ หันตูดให้เราแล้วนะครับ แม่โอ มาเร็ว มาเร็ว ปานขวัญ มาเร็ว งอนเราแล้วนะครับ แม่ๆ ครับ วิ่งหนีไปเลย โอ้โห อยากไปกินอยู่นู่นสบายเลย ก็เดี๋ยวก็ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ แม่ๆ ครับ ไปเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ ขอบคุณครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ